สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ถ้าใครให้เป็นใต้คอมเมนต์เลยค่ะทุกคนค่ะนะคะ support ทางตรงได้เลยนะคะเมื่อ support เสร็จแล้วรบกวน add ไลน์มาให้แม่หมอด้วยนะคะเดี๋ยวแม่หมอให้ของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้นะคะแน่นอนจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ก็คือพระพรหมนั่นเองนะคะนี่คือ สื่อจากพระพรหมนั่นเองนะคะท่านพระองค์พระพรหมนะคะท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณที่เข้ามาดูใน random นี้คนที่ศรัทธาท่านนะคะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันพระพระพรหมเป็นอธิบดีนะคะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะเป็นเทพอธิบดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั่นเองนะคะเรามาค่ะนะคะพรจากพระพรหมจะให้กับคุณในเรื่องใดณช่วงเวลานี้ณช่วงเวลาเดือนแห่งความรักและใกล้จะหมดสิ้นเดือนแห่งความรักแต่ก็มีความรักให้กับตัวเองในทุกๆวันนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนะคะพรจากพระพรหมนะคะถ้าดูแล้วรู้สึกร้อนหรืออะไรปัดทิ้งเลยนะคะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Lover The Lover สิคะนี่คือพรจากพระพรหม The Lover ค่ะนะคะ The Lover แล้วก็อะไรคะ Page of Pentacles นะคะ The Lover นะคะท่านจะมอบให้คุณท่านบอกว่านี่คือสิ่งพรหมลิขิตพรหมลิขิตบันดาลชักพา <laughs> นั่นเองนะคะพรหมลิขิตค่ะ The Lover นะคะท่านบอกว่าหนึ่งนัยยะสำคัญหนึ่งให้คุณรักตัวเองหรือถ้าคุณไปขอความรักพรที่คุณไปขอนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักและเรื่องการเงินท่านจะชี้ช่องทางให้คุณได้พบกับช่องทางทางด้านการเงิน Page of Pentacles นะคะเด็กถือเหรียญนั่นเองและก็อะไรคะและก็ The Lover นั่นเองนะคะ The Lover ไม่เคยออกในสำรับนี้เลยนี่คือเป็นครั้งแรกที่ The Lover ออกในสำรับนี้นั่นเองนี่คือสิ่งที่ท่าน นะคะจะมอบให้คุณและท่านบอกว่านะคะถ้านะคะตอนนี้คุณอ่อมคุณยมคุณสบายใจได้เลยอีกไม่นานชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขเพราะขึ้น The Lover นั่นเองและท่านบอกว่าท่านก็โปรดคุณนะคะโปรดก็คือเอ็นดูคุณนั่นเองนะคะถึงเวลาที่คุณจะได้นะคะสิ่งที่คุณปรารถนานะคะและเหมาะสมและคู่ควรนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะแล้วไงต่อคะมันปลิวมาค่ะ King of Wands ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คือนะคะ King of Wands นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ราชาถือไม้เท้าธุรกิจการงานที่คุณกำลังจะลงมือทำมันจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายคุณเป็นคนเก่งนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนี่โอ้โห คุณมีความสามารถทักษะลงมืออะไรคุณก็เชี่ยวชาญนะคะ คุณลงมือลงแรงทำด้วยความกำลังเต็มความกำลังเต็มความสามารถของคุณนั่นเองภพตนุการงานของคุณเด่นมาก ไปขอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ปรับเลื่อนตำแหน่งไปขอที่พระพักตร์ท่านเลยนะคะ เรา มีสถานที่ให้ไป นอกจากตรงเอราวัณแล้วนะคะ ให้คุณไปพิพิธภัณฑ์พันธสถานแห่งชาติติดกับม.ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นั่นเลยค่ะ ตามหาให้เจอนะคะ แล้วคุณจะได้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เราไปขอตลอดแล้วเราก็ได้ตลอดนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือด้านการงานนะคะ ธุรกิจการงานคุณจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราบอกเลยว่าขอตรงไหนก็ได้ระลึกถึงท่าน เพราะท่านเป็นอธิบดีของสวรรค์นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือพรจากพระองค์ท่านพรหมลิขิตนะคะพรหมลิขิตมาให้คุณได้เจอคลิปนี้ค่ำคืนนี้ค่ำคืนแห่งวันพระนั่นเองนะคะ ท่านมาโปรดนะคะ เพราะว่าวันนี้พญายมไม่ทำงานนั่นเองนะคะมาค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และท่านอยากบอกอะไรคุณนะ ตอนนี้เวลานี้วินาทีนี้ที่คุณเข้ามาดูค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ การงานธุรกิจการงานที่คุณกำลังทำอยู่ มันจะประสบความสำเร็จ ให้คุณอย่าพึ่งรีบร้อน ให้คุณอย่าพึ่งบอกใคร เมื่อประสบความสำเร็จแล้วนะคะ นี่คือ7ดาบ การที่นะคะ คุณทำอะไรสักอย่างแล้ว อย่าเพิ่งบอกใครจนกว่ามันจะประสบความสำเร็จ ให้คุณประสบความสำเร็จก่อน คุณค่อยไปบอกคนอื่น นั่นเองนะคะ และบางคนกำลังทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่หลบๆซ่อนย่อซ่อนๆอยู่นะคะ แล้วท่านก็บอกว่าถ้าอยากทำเป็นงานเบื้องหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นเป็นโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแบบนี้ก็ดีนะคะ แล้วไงต่อคะสิ่งที่ท่านบอกการงานของคุณช่วงนี้คุณจะต้องนะคะ เจียมเนื้อเจียมตัวหมายถึงว่าไม่เอะอะไม่โวยวายนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะสิ่งที่ท่านจะบอกคุณและท่านมองคุณในตอนนี้ Knight of Wands นะคะ นี่คือ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินที่มุ่งหน้าเมื่อคุณเป็นราชา คุณทำอะไร เวลาคิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง และไม่กระโตกกระตาก สิ่งที่ได้มาบริวารลูกน้องคุณก็พร้อมที่จะสนับสนุน คุณมีบริวารลูกน้องที่พร้อมจะเผชิญไปกับคุณ เหมือนคุณเป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ การงานคุณไปขอเรื่องการงาน ได้เลื่อนขั้นตำแหน่ง ไม่ว่าคุณจะสอบเข้าอะไร คุณจะสอบเข้าได้อัตโนมัติ และลึกถึงท่านก็ได้ค่ะนะคะ ที่ต่างจังหวัดมีพระพรหมนะคะ ทุกคน หรือระลึกถึงท่านได้เลยนะคะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Emperor ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณนึกถึงท่าน ไม่ว่าจะด้านธุรกิจการงานที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ เป็นบริษัท เป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของบริษัท คุณจะได้ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ คุณจะได้เดินทางไกลและได้ทำโปรเจกต์ Relationship กับคนต่างชาติ หรือบางคนนะคะจะได้เจอรักครั้งใหม่เป็นคนต่างชาตินั่นเองนะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Lover นั่นเองนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมีสีสุข ความมีบารมีของคุณจะบังเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ค่ะ เมื่อคุณระลึกถึงท่าน เมื่อคุณขอพรท่าน ความสำเร็จที่ท่านจะประทานให้คุณคือความสำเร็จในด้านการงาน และบารมีอำนาจวาสนาบารมีนั่นเองนะคะ เมื่อคุณมีบารมีอะไรมันก็จะเข้ามาหาคุณเองค่ะนะคะ คุณจะมีลูกน้องบริวารที่ นะคะ เชื่อถือคุณที่เคารพคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณและอีกไม่นาน คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาก่อนเดือนเมษาค่ะ ก่อนเดือนเมษาเซนส์เราบอกอย่างนั้นนะคะ ว่าคุณจะได้รับก่อนเดือนเมษาด้วยซ้ำนี่แหละค่ะ คือพรจากพระพรหมนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Sun The Sun แสงสว่างแห่งคุณมาถึงแล้วโอกาสใหม่ๆ คุณขอได้เลยค่ะ ขอได้เลย ขอแล้วคุณนะคะ ขอพรนะคะ อย่าลืมก่อนจะขอพร ก่อนจะทำอะไร ก่อนจะนะคะ ปักธูปหรือถวายดอกไม้ ให้คุณถวายบุญให้ท่าน เมื่อคุณถวายบุญให้ท่านเสร็จแล้วค่อยขอพรนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณถึงจะสำเร็จ อย่าลืมทุกครั้งต้องถวายบุญให้ท่าน บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ขอถวายตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอถวายให้องค์พระพรหมที่อยู่ณตรงนี้ ผู้เป็นอธิบดีของโลก พูดไปค่ะ ผู้เป็นอธิบดีของสวรรค์ เจ้าตุ๊ดตุ๊ดขออธิษฐานขอพรจากองค์พระพรหม ขอพระพรหมจงประทานพรให้ข้าพเจ้าได้รับนู่นนี่นั่น พูดไปเลยค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวย The Sun เกิดขึ้นกับคุณแล้ว นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ พรจากพระพรหมส่งให้คุณนั่นเอง พรหมลิขิตบันดาลชักพาใช่ไหมคะทุกคน และไงคะ ณ ช่วงเวลานี้ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะ พรที่คุณจะได้รับความสว่างสดใส โอกาสใหม่ๆ The Sun คุณเห็นไหมคะ ชีวิตคุณนับจากนี้ จะมีแต่แสงสว่างจะมีแต่ความสุขไพ่ The Sun เป็นไพ่ใหญ่ที่สุดในสำรับแล้วมาติดกับ The Emperor ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองที่จะเข้ามาหาณโอกาสนี้ก่อนเดือนเมษาค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะที่รักค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Pentacles นะคะคุณไปขอเลยค่ะถ้าคุณไปขอความรักนะคะคุณจะได้ผู้หญิงที่สวยและรวยมากและพร้อมเป็นแม่ของลูกถ้าคุณเป็นผู้หญิงไปขอคุณจะเจอผู้ชายนะคะต่างชาติหรือว่าผู้ชายที่รับราชการที่ฐานะมั่นคงแล้วนั่นเองนะคะและถ้าคนมีครอบครัวคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจการงานของคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่เงินเข้ามาค่ะนี่คือ Queen of Pentacles นะคะการเงินคุณจะโดดเด่นขึ้นมาทันทีขอพรขอช่วงไหนคะก่อนวันที่21นะคะให้ก่อนวันที่21เมษาเพราะดวงเมืองจะเปลี่ยนนั่นเองนะคะไม่ใช่ไปขอใกล้ๆนะคะไม่เอานะคะทุกคนเพราะทุกคนก็มีจังหวะชีวิตนั่นเองรีบทำรีบขอนะคะขอพรจากท่านแล้วสิ่งที่ท่านจะประทานให้คือนี่แหละค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านประทานให้อาจจะเร็วมากกว่าเดือนเมษาก็ได้นะคะนี่คือท่านบอกมานะคะมันขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตเพราะบางคนมาดูแรนดอมนี้หรือคลิปนี้อาจจะช่วงหลังเมษานะคะก็ผัดเปลี่ยนไปนั่นเองต่อค่ะนะคะ ทุกคน ไม่ว่าคุณจะขอพรกับท่านแบบไหนท่านจะประทานอำนาจวาสนาบารมีให้คุณนี่คือ King of Swords นะคะความสำเร็จธุรกิจการงานที่คุณเคยฝืดเคืองขึ้นที่คุณเคยติดขัดปัญหาเจรจาต่อรองอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีนับจากนี้คุณลองไปขอดูนะคะที่เอราวัณก็ได้หรือว่าที่พิพิธภัณฑ์สถานนะคะหรือว่าตรงเสาชิงช้าก็มีเหมือนกันนั่นเองนะคะพระพรหมนะคะแล้วก็ ตรงราชดำรินั่นเองมีหลายที่นะคะที่ต่างจังหวัดก็มีนะคะแม่หมอ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดล่ะอยู่ต่างจังหวัดก็มีและลึกถึงท่านไหว้ถึงท่านแล้วสวดคาถาของท่านก็ได้ค่ะแล้วท่านจะมาโปรดนะคะไม่จำเป็นจะต้องนะคะขึ้นมากรุงเทพก็ได้นั่นเองนะคะนึกถึงท่านแล้วสวดคาถานะคะพระพรหมนะคะใครไม่มีเดี๋ยวเราจะโพสต์ในชุมชนนะคะแล้วท่านจะประทานพรความสำเร็จให้คุณในเรื่องธุรกิจการงานคุณจะประสบความสำเร็จเห็นไหมคะชาวจีนยังมาไหว้พระพรหมบ้านเราเลยถ้าเป็นคุณนะคะอยู่ต่างจังหวัด ไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะแล้วสวดนะคะสวดถวายท่านสวดบทนะคะบทพระพรหมนั่นแหละค่ะถวายท่านแล้วท่านจะมอบให้คุณไม่ต้องมาที่กรุงเทพก็ได้นะคะทุกคนไม่ต้องจำเป็นต้องมาที่กรุงเทพท่านอยู่ไหนถ้าคุณมีใจระลึกถึงท่านท่านก็ไปโปรดคุณถึงตรงนั้นแหละค่ะนะคะแล้วไงต่อคะสิ่งที่ท่านจะบอกอำนาจของคุณมาถึงแล้วคุณไปขอเรื่องอำนาจได้เลยนะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคนคุณอำนาจนะคะแล้วก็เป็ดนะคะคุณจะได้นะคะหลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาคุณเห็น8ดาบไหมคะ8ดาบเหมือนคุณเป็นโจโฉที่โจโฉฆ่าไม่ตายคุณก็เหมือนกันคุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการ8ดาบนะคะที่คุณเจออุปสรรคตรงนี้คุณจะได้หลุดพ้นเพราะอะไรคุณเป็นราชาถือดาบแล้วนั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะที่คุณเจออุปสรรคปัญหาที่มันกลืนไม่ได้คายไม่ออกนะคะอุปสรรคต่างๆนานาที่มันโดนปลดล็อกอยู่ณช่วงชีวิตนี้นี่คือแสงออร่าในตัวคุณองค์พระพรหมท่านมาโปรดคุณในเรื่องความรักและการเงินการงานธุรกิจนับจากนี้มันจะปลดล็อกได้ถ้าเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้แต่คุณจะหาทางออกท่านจะมาโปรดคุณและชี้ช่องทางให้คุณเห็นเงินนะคะช่องทางทางด้านหาเงินนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะธุรกิจใหม่ๆนะคะท่านสมมุติว่า คุณเจอสภาพเศรษฐกิจแบบนี้แล้วสุดธุรกิจของคุณมีปัญหาคุณจะปลดล็อกคุณจะมองเห็นช่องทางของธุรกิจใหม่ถ้าใครเป็นนะคะถ้าใครเป็นพนักงานบริษัทคุณจะได้งานใหม่ๆหรือได้โปรเจกต์ใหม่ๆจากหัวหน้างานหรือว่าเจ้าของเจ้านายหรืออะไรก็ตามนะคะเขาจะโปรดคุณเขาจะเอ็นดูคุณแล้วมอบงานชิ้นใหม่ชิ้นใหญ่ให้กับคุณซึ่งมันเป็นงานที่ท้าทายนั่นเองงานที่ท้าทายคืองานที่ไม่สามารถบอกใครได้นั่นเองค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะธุรกิจใหม่ๆคุณไปขอถ้าใครตกงานก็ไปขอกับท่านได้เลยนะคะทุกคนนะคะระลึกถึงท่านบทสวดของท่านใช้ได้ดียิ่งคืนนี้สวดได้เลยนะคะทุกคนนะคะต่อค่ะ เดขอบคุณค่ะสำหรับนี้นะคะนี่คือเหมือนไพ่ใบใหม่เลยนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ใบใหม่นะคะแต่ว่าบางไพ่อะยังไม่เคยออกมาคืออะไรคะ The Death คือชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้วนั่นเองนะคะมีแต่สิ่งสวยงามกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ The Sun The Death แสงสว่างแห่งวันใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเตรียมรับเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรตั้งรับแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆนะคะแล้วนะคะท่านชอบสีเหลืองพวงมาลัยสีเหลืองนะคะเอาไปเท่ากำมือแบบนี้นะคะทุกคนกำมือคุณนั่นแหละค่ะนะคะและใบกะเพรานะคะใบกะเพรานี่โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากนะคะหรือคุณถวายที่บ้านนะคะถวายที่บ้านได้เลยค่ะนะคะตรงพระแม่ธรณีที่แบบว่ากลางแจ้งนะคะทุกคนนั่นแหละระลึกถึงท่านแล้วก็จุดธูปนะคะจุดธูปกี่ดอกคะแม่หมอหมอว่าแม่หมอเคยโพสในชุมชนนะคะว่าจุดธูปกี่ดอกแต่เดี๋ยวแม่หมอโพสให้อีกรอบนะคะและนี่คือ The Death ค่ะโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะชีวิตที่อ่อมชีวิตที่ยมหายไปแล้วค่ะ 7คุณจะได้รับงานที่ท้าทายค่ะ7ไม้เท้านั่นเองงานที่ท้าทายงานใหม่ๆเห็นไหมคะกับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นท่านประทานให้คุณแล้วค่ะเนี่ยค่ะนะคะคุณจะได้พบงานที่ท้าทายงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆอะไรที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำไม่เคยทำเหมือนเจ้าสัวเห็นไหมคะในเซเว่นมีทุกอย่างนั่นแหละค่ะนี่คือนะคะคุณจะเป็นเหมือนเจ้าสัวเจ้าสัวซีพีนั่นแหละค่ะที่เขามีไอเดียอะไรคะขนมจีนน้ำยาก็มีแล้วน้ำพริกก็มีแล้วอะไรที่ไม่มีนะคะอะไรที่เขาเป็นร้านโชห่วยไม่มีแต่ของเจ้าสัวมีนั่นเองนี่แหละค่ะงานที่ท้าทายคุณจะได้รับบททดสอบแห่งชีวิตซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณก็พร้อมที่จะรับอยู่แล้วเพราะคุณชอบคุณเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆชอบสิ่งแปลกๆคนที่ไม่เหมือนใครแบบคุณมันเหมาะสมที่จะได้รับคลิปนี้แบบนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะและไงต่อคะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณนั่นเองนะคะท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะอยากแนะนำอะไรก็บอกมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะเราบอกเลยจะมีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆโอกาสทางด้านไหนคะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณปรารถนาว่าอยากเจอภรรยาอยากมีแฟนแบบนั้นแบบนี้อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นภรรยาของคุณนี่แหละคือคนที่ the best ที่สุดแล้วนะคะนี่แหละค่ะแม่ของลูกนะคะเป็นภรรยาที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะแน่นอนคุณเก่งทุกอย่างแต่พอเรื่องลูกของคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เซนซิทีฟมากนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่นะคะรักคนอื่นรักคนอื่น support คนอื่นมากกว่าตัวเองนั่นก็เองแต่นับจากนี้คุณจะรักตัวเองมากขึ้นเพราะคุณได้ผ่านบททดสอบแห่งชีวิตว่าไม่มีใครรักใครรักคุณเท่าตัวของคุณเองนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อคะสิ่งที่ท่านจะบอก Hanged Man คิดทบทวนเมื่อเจอปัญหาเมื่อเกิดกับดักในชีวิตให้คิดทบทวนว่าทำไมคุณถึงเกิดกับดักในชีวิต8ดาบนะคะแล้วก็คิดทบทวนเมื่อคุณคิดทบทวนถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหากับดักในชีวิตนะคะที่มันพันธนาการที่คุณหาทางออกไม่ได้ให้คิดทบทวนว่าต้นเรื่องมันเกิดจากไหนถ้าคุณรู้ว่าต้นเรื่องมันเกิดจากไหนแล้วคุณจะแก้ไขปัญหานั้นออกนะคะไม่ต้องฟูมฟายไม่ต้องโวยวายแล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือนะคะธุรกิจการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะด้านการงานเฟื่องฟูเมื่อคุณได้ศึกษาตำรานี่คือตำราคัมภีร์ที่ท่านส่งมาให้ท่านชี้แนวทางให้กับคุณไม่ว่าคุณนี่คือจักรวาลนะคะนี่คือองค์พระพรหมท่านส่งให้คุณเห็นสายรุ้งไหมคะสายรุ้งแห่ง 8ไม้เท้า วาจาอันศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณพูดแล้วคุณก็ต้องกระทำนะคะ เมื่อคุณได้รับสิ่งไหนที่คุณขอจากท่าน แล้วท่านประทานให้นะคะ แน่นอนมันจะมาเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณ คุณอาจจะได้การงานก่อนแล้วการเงินมาทีหลัง หรือคุณอาจจะได้เงินก่อนแล้วงานมาทีหลัง คุณจะได้โปรเจกต์แล้วเงินมาทีหลัง แบบนี้ขึ้นอยู่กับนะคะ ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของคุณด้วย ว่าคุณจะได้อะไรก่อนหลัง เพราะบางคนได้งานก่อน บางคนได้เงินก่อน นั่นเองแต่แสงสว่าง The Sun แสงสว่างแห่งชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะ แล้วการงานของคุณก็พุ่งทะยาน เมื่อคุณได้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ แน่นอนคุณประสบความสำเร็จ เพราะอะไรถึงประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่ทบทวนนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ คุณจะลงมือทำเลย เพราะคุณตั้งแต่แรกคุณเป็นคิงถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ผู้ที่ลงมือทดสอบก่อน ก่อนที่จะนะคะ ลงมือทำจริงคุณได้ผ่านแผน A แผน B แผน C เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะแล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่พระพรหมท่านอยากมามอบให้คุณและอยากบอกคุณค่ะ สองเหรียญนะคะ การเจรจาต่อรองธุรกิจการงานอะไรสองเหรียญคือการ balance เรื่องรายรับรายจ่ายนั่นเองคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ การแลกเปลี่ยน balance รายรับรายจ่ายนะคะ asset ในตัวคุณนะคะ จงสร้าง value ให้ตัวคุณมีราคาสูงยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าเป็น2เหรียญเราจะบอกเลยว่า balance รายรับรายจ่าย เมื่อ balance รายรับรายจ่ายดีแล้ว ให้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเอง สร้าง asset ของคุณก็คือตัวคุณให้ตัวคุณเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งคุณอยากให้สินทรัพย์หรือว่าตัวคุณมีราคาเท่าไหร่คะ เวลาคุณไปสมัครงานเนี่ย คุณอยากให้สินตัวคุณได้เงินเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณมีศักยภาพมากพอ คุณจะเรียกเป็นแสน 500,000 600,000ยังได้เลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ไป ท่านบอกว่าถ้าคุณอยากมี asset อยากมีมูลค่า value ของตัวเองนะคะ เป็นสินทรัพย์ ก็ต้องสร้างตัวเองให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่แบบ ราชาถือไม้เท้า The Emperor นั่นแหละค่ะ คุณจะเป็นแบบนั้นนี่คือท่านประธานให้เลยนะคะ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ The Emperor นะคะ แล้วก็ราชาถือไม้เท้า ราชาถือดาบ ผู้มีบารมี คุณจะสอบอะไร คุณต้องหมั่นเพียรศึกษา นั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสองเหรียญสองเหรียญสองเหรียญแล้วกลายเป็นอะไรคะสองเหรียญแล้วกลายเป็น8เหรียญคุณเห็นไหมคะ การงานมาจากเงิน เงินมาจากงาน เมื่อตัวเองสร้าง value ให้ตัวเองมีคุณค่ามากมายขนาดไหน value ในตัวคุณก็จะเพิ่มเป็น4เท่า เป็น5เท่า จาก2เป็น8ไม่ใช่2 4อันนี้2 8เห็นไหมคะ นี่คือ นะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาท่านจะประทานด้านการงานให้คุณประสบความสำเร็จ และเมื่อคุณประสบความสำเร็จ ฐานะการเงินคุณก็มั่นคงนี่คือนะคะ8เหรียญนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนั่นเองนี่คือพรจากพระพรหมที่จะให้คุณค่ะ แล้วนะคะ ถ้าใครอยากมีความรักนะคะ เราบอกเลยท่านประธานท่านให้ทั้งพ่อให้ทั้งแม่ เพราะว่าหน้าท่านมีสีหน้าใช่ไหมคะ การเงินพ่อแม่สุขภาพแล้วก็ความรักนั่นเองนะคะ นี่คือความรักค่ะนะคะ ท่านประธานให้ความรักจะมีคนมามอบโอกาสดีๆ ยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนั่นเอง Knight of นะคะ Knight of Cup นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ Knight of Cup นะคะ โอกาสดีๆ อัศวินถือถ้วยนั่นเองนะคะ จะมีคนมายื่นความรักมอบความรักให้กับคุณมอบโอกาสดีๆ นั่นเองค่ะ แต่ระวัง The Devil จุจุระวังนะคะ ระวังบางสิ่งบางอย่างมาครอบงำความมืดมิด ความใจบอดของตัวเองนั่นแหละค่ะ ใจบอดยังไงคะ ก็คุณพยายามหาแต่ความทุกข์มาใส่ตัวคุณนั่นแหละค่ะ ทั้งที่ความทุกข์บางทีความทุกข์มันก็ไม่ได้อยากเข้ามานะคะ แต่คุณเรียกร้องให้มันเข้ามา เราจะทำยังไงให้เรามีความสุขตลอดเวลา ก็คือบอกตัวเองว่าเราเป็นคนมีความสุข มีความสุข พยายามเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้ทุกวันค่ะ แล้ว ไอ้เจ้าความทุกข์ The Devil ก็จะหายไป และระวังนะคะ ถ้าใครอยากมีความรักนะคะ ท่านมาบอกว่า ให้ดูดีๆ เพราะว่ามันมีหลายรูปแบบ คนที่จะเข้าหาคุณ มีทั้งคนที่ใจดี และมีคนจะมาหลอกลวงคุณนั่นเองนะคะ ให้ถ้าเป็นด้านความรักนะคะ ธุรกิจการงานก็ดีนะคะ The Devil ออกมาเตือนนะคะ ทุกคนให้ระวังดีๆนะ อย่าไว้ใจใครนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ10เหรียญรวยเรือรวยรวยรวยฉ่ำฉ่ำถ้าคนรักมันไม่ดีเราก็ทิ้งมันไป เอาเงินดีกว่าใช่ไหมคะทุกคน นี่คือเงินค่ะ นี่คือ10เหรียญ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ คุณได้ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ผ่อนคลายชีวิตที่เป็น The Hangman The Hangman ก็คือได้ทบทวน The Devil คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และสิ่งที่คุณจะได้มานี่คือ10เหรียญค่ะ 10เหรียญชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คุณคือเรือ เรือหงส์เรือหงส์เลยค่ะ คุณเห็นไหมคะ นี่คือ10เหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวยธุรกิจการงานคุณไปขอได้เลยค่ะ ปีนี้เป็นปีทองของคุณ ปีนี้เป็นปีทองของคุณค่ะ เราบอกเลยนะคะ เป็นปีทอง เริ่มตั้งแต่ นะคะ วันที่คุณเข้ามาดูแล้วคุณขอพรจากท่าน แล้ววันไหนที่คุณระลึกถึงท่าน ถวายพรให้ท่าน บทสวดให้ท่าน สวดมนต์ให้ท่าน นั่นเองนะคะ แล้วคุณก็ขอจากท่าน แล้วท่านจะประทานให้ ยิ่งคุณสวดบ่อยๆ แสดงว่าคุณมีจิตสัมพันธ์กับท่านค่ะ เมื่อคุณมีจิตสัมพันธ์กับท่าน ท่านก็จะประทานให้คุณแบบเร็วนะคะ นี่คือมีแต่องค์ใหญ่ๆ มีแต่แบบคุณดูดิคะ อุปสรรคปัญหามีน้อยนิด มีน้อยนิดเลยค่ะ มัน8ดาบก็จริงนะคะ แต่ว่ามีอะไรคะ มีราชาถือดาบนะคะ เพราะฉะนั้น8ดาบก็คือ เล็กๆอ่ะ จิบๆอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ Hangman Hangman คือการทบทวนนะคะ The Devil คือลักษณะมาเตือนว่าอย่าไว้ใจใครทั้งนั้นนะคะ อย่าไว้ใจใครนะคะ ความในอย่าออก ความนอกอย่าเอาเข้านั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ แล้ว10เหรียญนะคะ นี่คือนะคะ โอกาสทองมาถึงคุณแล้ว ธุรกิจการงานของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง The Emperor ไม่รุ่งเรืองได้ไงคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้จากองค์พระพรหมนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน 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 โอ้ โหอื้อมากเลยค่ะ ทุกคน ทุกคน นี่คืออะไร นี่คือ King of Pentacles รวย รวยเรือรวยช่ำๆรวย รวย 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 โคตรรวย ตะละรวย ไม่รวยได้ไงคะทุกคน นี่คืออะไรคะ มีแต่มากบารมี แต่คุณอย่าใจร้อนนะคะ คุณเป็นคนที่ นะคะ เพราะว่าขึ้นคิงถือดาบนะคะ ผู้หญิงคุณไม่ใจร้อนหรอกค่ะ แต่ว่าเราเป็นห่วงคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายจะเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็อารมณ์เร็วนะคะ ตัดสินใจเร่งด่วน แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ย เพราะว่าคุณเป็นควีนถือถ้วยด้วย คุณจะมีอารมณ์แบบ balance มา balance ชีวิตผ่อนหนักให้เป็นเบาลงได้ แต่ถ้าคุณผู้ชายเนี่ย คุณจะเป็นคนที่เพราะมันขึ้น The Devil ใช่ไหมคะ แล้วก็ Hangman แล้วก็8ดาบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าใจร้อนแต่อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง มันกำลังจะสถานการณ์ตอนนี้กำลังจะคลี่คลาย คุณจะได้นะคะ ตำแหน่งนะคะ อันใหญ่โตนะคะ ตามที่คุณปรารถนา ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณไม่มีนะคะ ไม่มีทางได้เป็นลูกน้องนะคะ บางคนออกมาทำงานฟรีแลนซ์ และธุรกิจฟรีแลนซ์ของคุณ ธุรกิจที่คุณมาเปิดใหม่นี่แหละค่ะ มันจะทำให้คุณ รวยกว่าเดิมนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ธุรกิจใหม่ของคุณจะนำพาให้คุณรวยกว่าเดิม เป็นงานที่ท้าทาย นั่นเองดูสิคะ ดูเรือสำเภาสิคะนะคะ ได้เจรจากับคนต่างชาตินะคะ เป็นไฟ ไฟก็คือน้ำมันหรืออะไรก็ได้นะคะ ธุรกิจอะไรนะคะ The Sun ขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็รวยเหลือๆรวยล้นถ้าคุณอยากมีคู่รักเป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำชูกันค่ะนะคะ เป็นที่คู่นี่คืออะไรคะนี่คือ นะคะคิงถือ เหรียญราชินีถือเหรียญและก็นะคะมีราชา ราชาถือไม้เท้า ราชาถือดาบ ราชาถือเหรียญและ The Emperor จักรพรรดิความมั่งคั่งร่ำรวย ความมากบารมีมาถึงคุณแล้ว แต่ด้วยคุณเป็นคนตรงๆ ให้ระวังคำพูดของคุณ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ผู้หญิงเราไม่ห่วงเลย เพราะว่าผู้ชายไม่มีราชาถือถ้วย ถ้ามีราชาถือถ้วยเราจะไม่ห่วงนะคะ เพราะราชาถือถ้วยเป็นคนที่เจรจานะคะ เจรจาดีไม่อารมณ์ร้อนนะคะ เป็นคนรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานั่นเองนะคะ นี่คือสารจากพระพรหมนั่นเองนะคะ นี่คือพรที่ท่านพรถ้าคุณได้เจอคลิปนี้แสดงว่านะคะ 70%เป็นไพ่ของคุณและอีกนะคะ และอีก 30%คุณจะต้องลงมือทำ The Lover ถ้าใครครอบครัวคุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณจะได้รับครอบครัวที่อบอุ่นตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ เพราะขึ้นเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วยนี้พรจากพระพรหมที่มอบให้คุณที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองนะคะ อุปสรรคต่างๆ มันได้จบลงแล้วค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะมันขึ้น The Death แล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีและนะคะ สวดมนต์ของพระพรหมด้วยนะคะ ทุกคนถ้าอยากประสบความสำเร็จเร็ว ไม่จำเป็นจะต้องมาที่กรุงเทพก็ได้นะคะ สวดบทพระพรหมเพราะท่านเป็นอธิบดีของสวรรค์นั่นเองนะคะ ทุกคนท่านจะมาโปรดคุณณค่ำคืนนี้แหละค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ